บอกว่าอีกแล้วเหรอ ขอเรียนเชิญนะครับหมายเลข 38 กับหมายเลข 40 นะครับน้องจิราพรแล้วก็น้องวิยดานะครับปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
แล้วถามว่าแบบนี้มีไหมคะล็อก
กรรมการหนักใจอีกแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ
ใช่แล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตในการเรียกหมายเลขและให้คณะกรรมการให้คะแนนอีกครั้งนะครับ พิจารณาดูครับ ตามดุลยพินิจว่า ใครจะได้รับคะแนนเท่าไหร่ณโอกาสนี้สำหรับหมายเลข 38 นางสาวจิราพรสาลาแดงครับคณะกรรมการครับ ให้คะแนนหน่อยครับ ยกขึ้นมาได้เลยครับ
9.5 10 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 และ 9.5 ค่ะ
ต่อมานะครับหมายเลข 40 นางสาววิยดาทองแพงครับ ถ้าพร้อมแล้วคณะกรรมการครับให้คะแนนครับ ยกได้เลยครับ
10 9.5 10 10 10 10 10 9.5 9 10 9.5 10 และ 9.5 ค่ะ
ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการเชือดเฉือนกันมากนะครับสำหรับ ตำแหน่งที่จะเข้าไปเป็น1ใน5ของผู้เข้าประกวดนะครับ5คนสุดท้ายของธิดาละโวนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วเชิญน้องสองท่านเชิญพักผ่อนเหมือนเดิมเลยค่ะเชิญค่ะมาเลยค่ะ
ปรบมือให้กับน้องทั้งสองท่านด้วยนะครับหมายเลข 38และ40นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ความยิ่งใหญ่ต้องให้เขาจริงๆนะคะ คนรอชมธิดาละโวปี 2518 เยอะมากพี่นาวพี่เต้ยคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เรายังมีไฮไลท์อีกกับการยกคะแนน
ครับผม
ซึ่งถือว่าหลายท่านอาจจะนั่งรอดูอยู่เพราะว่ามาร่วมลุ้นด้วยกัน
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
พี่เต้ยเป็นยังไงบ้างคะกับการมาเป็นพิธีกรครั้งแรกไหมคะในจังหวัดลพบุรี
เป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยในจังหวัดลพบุรีเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสได้เข้ามาทำงานวังหลายปีแล้วแต่ย้อนกลับไปประมาณสัก20 ปีที่แล้วแต่วันนี้ได้มีโอกาสได้กลับมารับใช้บ้านเกิดตัวเองก็รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สำคัญนะครับได้เห็นถึงศักยภาพของการจัดงานเวทีในครั้งให้10เลยเหรอครับพี่มาครับขอบพระคุณครับ
เห็นไหมเห็นไหม
พี่มาคะขออนุญาตพี่มาเพิ่งเห็นใช่ไหมคะ โอ้โห
โอ้โหให้หมดเลย
นู่น ได้หมดเลยอ้าวยืม
ผมเคยเจอพี่ม้าทำพิธีกรเคยสัมภาษณ์ตอนนั้นพี่ม้าไปเป็นวิทยากรเรื่องของการออกกำลังกายด้านสุขภาพชีวจิตที่ Q House ลุมพินีนี่จำได้เลยนะ
น่าเห็นไหม
เก่งมาก
ก็เมื่อสักครู่ถึงได้บอกว่า
ยังคงรักษารูปร่างได้เป็นอย่างดีครับ
เรายังเห็นพี่ม้ามองทะลุมาทะลุนางงามไปถึงพิธีกรชายเราเลยบอกว่าแม่มองอะไร
อ่ะเรากลับมาที่เวทีต่อ
แล้วก็รีบถอดแว่นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้อยากจะให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจกับเวทีอันทรงเกียรติของธิดาละโว้นะครับว่าทุกๆคนที่จะกลับออกไปเนี่ยไม่ว่าจะได้รางวัลอะไรก็ตาม คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีอันทรงเกียรติในครั้งนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าปีต่อๆไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสได้คุยกับทางน้องพี
ค่ะ
น้องพีบอกว่าพี่เต้ยครับตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะคาดว่าน่าจะประมาณสัก 20 ท่าน
ค่ะ
แต่ผมบอกน้องไปว่าก็เพราะว่าคุณภาพของเวที คุณภาพของคณะกรรมการ
ค่ะ
คุณภาพของผู้สนับสนุนครับ
ค่ะ
เป็นการการันตีให้ผู้เข้าประกวดได้เกิดความมั่นใจ แล้วก็ได้เข้ามาร่วมประกวดในครั้งนี้
อยากจะ ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนที่จะทำเวทีเนี่ยทุกคนตั้งใจมากค่ะพี่เต้ยพี่มะนาว
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือตั้งแต่รู้ว่าวันที่ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดมาเนี่ยตอนนั้นรู้สึกแล้วว่าฉันต้องทำเวทีให้คนในจังหวัดลพบุรีแล้วก็คนทั่วประเทศเนี่ยยอมรับให้ได้ซึ่งวันนี้ผลพิสูจน์ออกมาแล้วว่านางงามทุกท่านที่มาร่วมกันอยู่ณที่แห่งนี้
ครับ ครับ
เวทีของเรา ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
จะร้องไห้นะ อย่าไปบิ้วนะอย่าไปบิ้วนะ
แมงเข้าตาแมลงเข้าตา
เพราะว่าเขาได้อยู่ ร่วมกับทุกๆส่วนของการประกวดมาครับ
ใช่อย่างดิฉันเนี่ยค่ะถูกดิวแล้วก็เงียบไปเลย แต่อย่างน้องมุกอ่ะเขาจะคลุกคลีแล้วก็มีการบรีฟงานกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วความตั้งใจของเขาวันนี้มันประสบความสำเร็จ
<laughs> ตอนนี้นะครับด้านหลังของเรานะครับขออนุญาตเราหลบมาแม้ด้านนี้เพื่อให้ ทุกๆคนได้ ชมความงาม ของทั้ง 11 ท่านอีกครั้ง เพราะว่าจากนี้ไปนะครับเราจะประกาศผู้ที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของเวทีธิดาละโว้ประจำปี 2568 กันแล้วครับ เอาละครับ ครบไหมครับน้องๆบนเวที ขาด1คน <laughs>
พี่เต้ยหัวเราะอร่อยมากชอบมาก
ไปพักดื่มน้ำหรือเปล่า ตอนนี้นะครับสาวสวยทั้ง 10 ท่านนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่ เราจะประกาศเข้าสู่ Top 5 นะครับ ของเวทีธิดาละโวในครั้งนี้นะครับ So ladies and gentlemen, we're going to announce the top 5 contestants to move forward, and let's find out together who will be crowned the Knight of Miss Beauty Pageant Lawo. เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ได้ครอบครองมงกุฎอันทรงเกียรติในครั้งนี้นะครับ ของธิดาละโว สำหรับหมายเลขที่ผมถืออยู่ในขณะนี้นะครับเป็นผลของการตัดสินจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีการประกาศตามลำดับคะแนนหรือว่าหมายเลขแต่อย่างใดนะครับและจะเข้าสู่รอบต่อไปในการที่จะแสดงความคิดเห็นโดยให้เวลา 60 วินาทีครับดังนั้นน้องๆทุกคนนะครับเตรียมตั้งสติในการวัดความสามารถกันให้ดี
ค่ะ
ยากขึ้นกว่าเดิมไหมครับรอบต่อไป
ยากขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า 60 นาทีเนี่ยเอ้ย 60 วินาที
โอ้ถ้า 60 นาทีนี่คือ
ไปแล้ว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 
น้องพูดสุนทรพจน์เลยนะ
ค่ะ 60 วินาทีเนี่ยอาจจะมองดูว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนะคะ แต่สำหรับนาวนะคะ จะพูดยังไงให้ไม่ออกทะเล
ตรงนั้นด้วยความตื่นเต้นแล้วก็เวลาที่กระชับด้วย
ใช่
เป็นมุกขออนุญาตมาปีหน้าเลยดีกว่าค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับพร้อมแล้วครับกับการประกาศเข้าสู่ Top 5 นะครับของการประกวดเวทีธิดาละโวประจำปี 2568 ครั้งที่ 30 หมายเลขแรกที่ผ่านเข้ารอบนะครับยินดีด้วยกับหมายเลข 25 ครับนางสาวอัญชิษฐาสุขสงครับ เรียนเชิญครับมาทางด้านหน้าได้เลยครับ สวยหวานมากครับ ลำดับต่อมานะครับยินดีด้วยกับผู้เข้าประกวดหมายเลข 2 ครับ นางสาวจารุภายศฐานนท์ครับ ลำดับต่อมานะครับ ท่านที่ 3 ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับยินดีด้วยกับหมายเลข 13 ครับ นางสาวฟิลิปปารือนีจีคอนนะครับ เหลือ2หมายเลขสุดท้ายนะครับ กับ8สาวงาม ยินดีด้วยกับหมายเลข 1 ครับนางสาวกนกพรพยุงวงศ์ครับ และหมายเลขสุดท้ายนะครับ ที่เข้าสู่ท็อป 5 ในครั้งนี้ หมายเลขอะไรครับ ยินดีด้วยกับหมายเลข 38 ครับ นางสาวจิราพรสาลาแดงนะครับ ปรบมือให้กับสาวงามที่ผ่านเข้ารอบของเราด้วยนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ
ทุก
เรียนเชิญพักผ่อนบนด้านล่างได้เลยครับ
คนสวย
เมื่อสักครู่มีเสียงกระซิบว่าเราพูดว่าเวทีล็อกมง
สวยมากๆ
ใช่เราก็ขอแก้ตรงนี้นะคะ อีกรอบนะคะว่าเวทีนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องสุดแล้วค่ะ
ว่า อ่านปากว่า
ไม่มีล็อกค่ะ
โอเค
ไม่มีล็อกมง
ไม่มี
อาจจะถูกดูดเสียงไม่ไปตอนแรก
ไม่ทราบเหมือนกันไม่สะดุดหรือยังไงก็ไม่ทราบค่ะ
ได้ไหว้สมเด็จพระนารายณ์หรือยังครับ
ไหว้ แต่วันแรกเลยค่ะ
โอเคนะครับ
เป็นพิธีกรภาคสนามแต่วันแรกเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับทางทีมงานกำลังตระเตรียมสำหรับเวที เพราะว่าเราจะเข้าสู่รอบสุดท้ายของการประกวดนะครับ รอบที่ 4 เป็นรอบของการแสดงทัศนคติไหวพริบปฏิภาณนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับ เราจะให้น้องๆนะครับได้มาเลือกลูกบอลนะครับ เพื่อแสดงทัศนคตินะครับ เกี่ยวกับคำถามที่จะเกิดขึ้น โดยให้เวลาสัก 60 วินาทีนะครับ ถ้าหากครบแล้วไมค์จะดับทันที ดังนั้นต้องเรียบเรียงให้ดี พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ